สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 65 นะจ๊ะ เรามาดูวัวไซส์ 6-7 เดือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะ ไซส์รอดตายไซส์หย่านม 6-7 เดือนกันแล้ว นี่ค่ะลูกค้าจะไซส์ประมาณนี้นะ ไซส์ประมาณนี้นะจ๊ะ แข็งแรงแข็งแรงเลยค่ะนี่ขอไม้เหลืองหน่อยค่ะ นี่ค่ะลูกค้าไซส์เสมอกันเลย สวยใหญ่สมวัยค่ะ อายุดีผิวมัน ฮิตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่ 4 ตัวนะคะ แล้วก็ไซส์ 10 เดือนอยู่ 4 ตัวไปได้ 1 เที่ยวพอดีค่ะลูกค้าเผื่อลูกค้าท่านไหนอยากได้ไปขุนเนาะ แต่ว่าถ้าท่านไหนอยากได้ชุดนี้อยากได้ไซส์นี้หลายตัวก็แจ้งได้เลยจ้า จับตามออเดอร์เลยค่ะ มีส่งทุกจำนวนเลยนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเอาไปขุนได้เลยค่ะ สูงนะคะ ลูกค้าสูงประมาณ100 เซน ประมาณ100 เซน100 เซนขึ้นเลยล่ะ นี่ค่ะ ถ่ายพยาธิบำรุงเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมส่งเลยค่ะ 4 ตัวนี้ แล้วก็พี่ๆคอกนุ้นอีก 4 ตัวไปได้ 1 เที่ยวพอดีค่ะ ลูกค้า 8 ตัว 1 เที่ยวพอดี หรือท่านไหนอยากได้รุ่นนี้ 10 ตัวก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันสั่งได้เลย แต่นี่จะเอามาจับมาติดฟาร์มไว้ให้ลูกค้าชมเป็นตัวอย่างแล้วก็จัดตามออเดอร์เลยค่ะจะได้ 10 ตัว 15 ตัวสั่งได้เลยไซส์นี้เป็น 6-7 เดือนนะคะ ไซส์ 6-7 เดือน อย่าออกไปนู่นลูก นี่ค่ะ เล่นกับน้องเล่นกับน้องเล่นกับน้องสงกรานต์ อันนี้สงกรานต์ ชื่อสงกรานต์คลอดสงกรานต์ นี่นะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะ ใหญ่ๆสูงๆผิวดีๆ พร้อมขุนค่ะลูกค้า เนี่ยค่ะ แข็งแรง แข็งแรงทุกตัว โอเคสวัสดีค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ